بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบนะครับกับพี่น้องผู้มีศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะแฟนเพจนะครับบ้านอังเกาซักทุกท่านเลยนะครับพี่น้อง พี่น้องครับผมได้ถามไปแล้วเบื่อไหมได้อะไรเมื่อวานชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องพี่น้องคอมเมนต์กันมาแสดงความคิดเห็นกันมาส่งต่อกันถูกใจอะไรก็ว่ากันไปก็แสดงว่าพี่น้องยังติดตามผมอยู่นะครับเราก็จะเป็นกำลังใจในการดำเนินในการที่จะมาทำรายการต่อไปวันนี้สบายสบายพี่น้องวันนี้วันอาทิตย์ที่สิบสองพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยนะครับหกสิบเจ็ดปฏิทินอิสลามวันนี้ช่วงต้นของซุลกอดะห์ฮิจเราะห์ศักราชหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้าหัวข้อวันนี้ต่อจากเมื่อวานเมื่อวานฮาลาลไม่ใช่แค่หมูกับเหล้าแต่วันนี้จะพูดถึงฮาลาลนะครับกับการดำเนินชีวิตทำไมต้องพูดถึงกับการดำเนินชีวิตก็ผมบอกแล้วไงครับตั้งแต่ครั้งแรกว่าฮาลาลไม่ใช่แค่เรื่องอาหารแต่ฮาลาลนั้นเป็นข้อกำหนดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดออกมาในการกำหนดในการดำเนินชีวิตแล้วมีการกำกับเพื่อให้ถูกต้องเพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตมีอะไรบ้างล่ะทุกอย่างเลยพี่น้อง นะครับสำหรับผู้ศรัทธาเนี่ยไม่ใช่การใช้ชีวิตอย่างอิสระอะไรก็ได้ไม่ได้ใช่การใช้ชีวิตแบบไม่มีสาระหรือไม่มีประโยชน์ดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้กำหนดในทุกๆเรื่องตื่นเช้ามาทำอย่างไรล้างทำความสะอาดนะเพราะฉะนั้นชีวิตก็จะอยู่กับความสะอาดนี่เป็นหลักนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายใส่เสื้อผ้าต้องปิดเอาร้อนนะผู้หญิงต้องคุมฮิญาบผู้ชายต้องปิดนะครับปิดเลยหัวเข่าปิดเลยสะดืออันนี้ก็การแต่งกายการทำมาหากินนะครับฮาลาลถ้าเป็นการค้าแต่ถ้ามีดอกเบี้ยนะฮะก็ถือว่าเป็นฮารอมเห็นไหมครับพี่น้องหรือการที่จะไปอยู่ร่วมกันผู้หญิงผู้ชายไปเฮฮาแล้วครับไม่มีการแบ่งไม่มีอะไรก็ถือเป็นการฮารอมเพราะฉะนั้นฮาลาลกับการดำเนินจึงเป็นอะไรครับ way of life เป็นวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตตั้งแต่พี่น้องตื่นขึ้นมา จนพี่น้องตายตั้งแต่พี่น้องเกิดนะครับจนพี่น้องเสียชีวิตตั้งแต่ตื่นยันหลับนอนและตั้งแต่เกิดจนตายเกิดต้องทำยังไงมีเสียงอาซานทำความสะอาดพ่อแม่ดูแลลูกกินนมไปเรื่อยๆทำงานทำงานจนไปจบที่ว่าที่เสียชีวิตพอเสียชีวิตก็ต้องมีการอาบน้ำมาหยัดมีการฝังตามหลักการจะไปทำแบบตามอำเภอใจเอาโยนน้ำไปไม่ได้พี่น้องนะครับระหว่างการดำเนินชีวิตมันก็มีการอยู่ร่วมกันการประชุมการทำงานการไปเที่ยวแม้แต่การไปเที่ยวก็ต้องมีข้อกำหนดนะจะไปเที่ยวฟังเพลงดูหนังสนุกสนานอันนั้นก็ถือว่าฮารอมแต่ถ้าไปเที่ยวชมธรรมชาติเยี่ยมเยียนญาติพี่น้องอันนั้นก็ถือว่าฮาลาลเพราะฉะนั้นการที่เราทำอะไรที่มันฮาลาล สิ่งที่เราได้แน่นอนนะครับนั่นคือผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะฮะแต่ถ้าเราทำในสิ่งที่ฮารอมนะครับแน่นอนที่ได้ก็คือนะครับผลบาปก็คือการลงโทษนะฮะในสิ่งที่เราทำเพราะนั้นต้องเรียนรู้พี่น้องว่าอัลลอฮ์ให้เราทำอะไรบ้างห้ามทำอะไรบ้างนะครับไม่ใช่จะใช้ชีวิตตามอำเภอใจไม่ใช่นะครับพี่น้องเราเป็นชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อมีสาระเพื่อถูกทดสอบนะฮะเพื่อมาประพฤติปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงใช้หลีกให้พ้นไกลในสิ่งที่พระองค์ทรงห้ามแค่นี้ก็ถือว่าเราได้ใช้ชีวิตนะครับอย่างฮาลาลก็คืออย่างที่รับการอนุมัติและเราก็จะกลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในสถานะของคนที่มีผลบุญอยู่ในตัวประพฤติปฏิบัติตามสิ่งที่เราส่งใช้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับอย่าผมพยายามย้ำเตือนหลายอย่างหลายครั้งเลยว่าฮาลาลไม่ใช่แค่เรื่องอาหารนะครับไม่ใช่แค่เรื่องอาหารฮาลาลคืออิสลามนะครับฮาลาลก็คือสิ่งที่อนุมัติให้ปฏิบัติในขณะที่ฮารอมก็คือสิ่งที่ไม่อนุมัติให้ปฏิบัติในการดำเนินชีวิตทั้งหมดเลยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องเป็นการอธิบายสั้นๆง่ายๆนะฮะให้เราซึมซับให้เราเก็บเกี่ยวทีวันละนิดวันละนิดและพอเลยไปแล้วพี่น้องยังจำอะไรไม่ได้ก็ย้อนกลับมาดูในอันที่ยังสงสัยวันนี้จากลาพี่น้องครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์